เปิดแล้วครับ คอร์สออนไลน์ฟรี สำหรับท่านใดที่สนใจ การเขียนพินัยกรรม คอร์สนี้นะครับจะให้ข้อมูลในเรื่องของหลักกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำพินัยกรรม พินัยกรรมมีกี่แบบ เขียนอย่างไรบ้างจัดทำอย่างไรบ้าง หากเราประสงค์จะทำพินัยกรรมเราจะมีวิธีเขียนพินัยกรรมยังไงให้พินัยกรรมมีผลบังคับ ใช้ได้ตามกฎหมาย ผมเข้าใจว่าในเรื่องของการทำพินัยกรรมหลายๆท่าน อยากจะทำพินัยกรรม อยากเขียนพินัยกรรม ยกทรัพย์สิน ทรัพย์มรดกของตัวเองเนี่ย ไปให้กับทายาท ไปให้กับ องค์กรการกุศลไปให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ก็ยังมีความรู้สึกกังวลว่า ทำอย่างไร จะเขียนอย่างไรจะให้มีผลบังคับใช้ได้ตามกฎหมาย คอร์สนี้นะครับจะให้รายละเอียดทั้งหมดท่านใดสนใจรีบทักมาครับ สอนฟรีนะครับสอนฟรีนะครับสอนผ่านออนไลน์นะครับและจะให้ตัวอย่างในการเขียนพินัยกรรมด้วยนะครับ พร้อมกับรับให้คำปรึกษา ตอบข้อซักถามตลอด ระหว่างที่ทุกท่านเรียนคอร์ส ท่านใดสนใจรีบทักมาครับ